มีอุปสรรคก็คือเสียงผู้เสียงคน ธรรมดาละเสียงเรียกว่าเป็นเสียงนกเสียงกา รักษาจิตรักษาใจเจ้าของด้วยอำนาจของสติ เอาสติรักษาใจกำกับหลับตาลงก็เหลือแต่เรานั่นแหละ คนพลุกพล่านก็คือว่าธุระของเขาธุระของเราคือการตั้งสติ โดยมี สถูปแห่งนี้แหละเป็นประจักษ์พยานสักขีพยานในการมีอยู่เป็นอยู่เคยมีอยู่เคยเป็นอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น อย่างที่ท่านอาจารย์มหาว่านั่นแหละ เป็นสถานที่ที่ อุบัติขึ้นการผิดอุบัติขึ้น ประจักษ์พยานหลักฐานพยานที่อุบัติขึ้นของ ภิกษุณี ผู้ที่ต้นบัญญัติต้นตระกูลก็ไม่ใช่ใครอื่น เป็นพระนานาง เริ่มแต่พระ พุทธมารดาทำการที่วงคตไปตั้งแต่ อุบัติขึ้นมาเกิดขึ้นมาได้แค่สี่ห้าวัน คิดดูสิ สร้างบารมีมาตั้งแสนชาติมาเพื่อเป็นพุทธมารดา ก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ ตั้งแต่ต้นก็คือรู้พอรู้อยู่การเป็นพุทธมารดาไม่ใช่จะ อยู่รอดปลอดภัยอยู่อยู่พอที่จะ มีความยินดีปรีดาเหมือนคนอื่นเขาเล่า ไอ้ประสูติการและเจ้าของก็อยู่ได้ไม่กี่วันก็ทำการก็คือตายนั่นแหละ ป่านนั้น จิต พระทัยดวงนั้นก็ยังยอมยอมเมื่อมาเพื่อเป็นพุทธมารดา นั่นแหละพอพระ สิริมหามายาซึ่งเป็น พุทธมารดาทำการที่วงคต พระเจ้าสุโธทนะก็ได้พระนานางก็คือน้องสาวของพระนางนั่นแหละมาเป็นพระชายาอีกคนหนึ่งมาเป็นแม่นม นั่นแหละสิริมหามายาก็ ทำการไปกับพระนานางก็คือพระนาง เรียกว่าพระนานางพระนานางที่ว่ามาเป็นภิกษุณีคนแรก เดินตามมาติดสอยให้ตามมาอย่างที่ว่านั่นแหละ พระอานนท์ขอแล้วขออีก ก็คงเป็นเหมือนคณะยาตราทัพยาตราธรรมยาตราไปทางไหนทางไหน ผู้ที่เป็นผู้นี้มีความวิสาสะก็คือกลุ่มคนที่เป็นเครือญาติ อานนท์ทูลขอให้แม่หน่อยเถอะแม่อยากบวช พระอานนท์ก็เข้าไปทูลขอพระองค์ท่านอยู่แล้วแล้วเราเล่า พระเจ้าข้า บวชให้เถอะพวกน้านางพระนานางติดสอยตามเรามาเนี่ย พระประสงค์ก็คืออยากจะบวชอยากจะเป็นภิกษุอยากจะเป็นภิกษุณี ขอบวชให้พวกนางเหล่านั้นเถิดอย่าเลยอานนท์อย่าขนขวายอย่าเลยอานนท์อานนท์อย่าขนขวายให้พวกผู้หญิงมาบวชเถอะ นั่นเห็นไหมพระองค์ท่านก็มีเหตุผลในพระทัยของพระองค์ท่านก็มีเหตุผล แต่ทนลบเล้าไม่ได้ก็จนจนวาระสุดท้ายที่ว่านั้นล่ะ พระเจ้าข้าพวก ผู้หญิงเนี่ยถ้าบวชมาสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ไหมได้อานนท์ได้เหมือนกันนั่นแหละโอ้ยถ้าอย่างนั้น เมตตาพวกนางเถอะ ดูที่พระบาทก็มีแต่ พระโลหิต ดูพระพักน้องด้วยน้ำตา พระนางน่าสงสารยิ่งนัก นั่นนี่ นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็ จนด้วยคำพูดของพระอานนท์นั่นแหละ ก็บอกแล้วว่าถ้าบวชแล้วไม่สามารถที่จะปิดกั้นได้สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมตตาพวกนางเถอะบวชให้พวกนางเถอะ นั่นแหละพระองค์ท่านถึงว่า ยื่นครุธรรมให้คือทำหนักๆทำหนักๆสำหรับคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นศรัทธาขนาดนั้นต่อให้หนักยิ่งกว่านั้นก็สามารถที่จะเทิดทูนไว้ได้ด้วยความสัตย์จริง นั่นแหละจะไม่ต้องว่า เจ็ดข้อแปดข้ออะไรให้ยิ่งกว่านั้น ก็เพราะคือความเลื่อมใสศรัทธาอยากจะบวช นั่นเลยเรียกว่าพระอานนท์นำครุธรรมไปบอกแก่พระนางเหล่านั้น พระนางเหล่านั้นก็ยอมรับก็กลายเป็นภิกษุณีที่ว่านั้นนั่นแหละลักษณะจากนั้นก็ได้บรรลุสามารถที่จะปฏิบัติเอาบรรลุธรรมเอาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา นั่นแหละครับว่ากลิ่นอายของการการที่ว่าพวกเราได้ตามร่องรอยมาถึงสถูปแห่งนี้ ตามร่องรอยของกลิ่นอายเหตุการณ์ในวันนั้นเหตุการณ์ในวาระนั้นเหตุการณ์ในขณะนั้น เรียกว่า แต่ทุกวันนี้อุตริกันเฉยๆนั่นแหละ เพราะพระองค์ท่านเกิดพร้อมปลูกพร้อมทำหมันพร้อม เพราะเห็นในการไกลว่าคนข้างหน้าคงไม่มีศรัทธาเลื่อมใส คงไม่สามารถที่จะเลื่อมใสศรัทธาแบกครุธรรมไปได้ ก็เลยทำการทำหมายทำหมันพร้อมนั่นแหละที่ภาษาเราเราถึงใช้ว่าปลูกพร้อมทำหมันพร้อม ก็คงจำเพราะ เมตตาจำเพราะสงเคราะห์แก่แก่คนเหล่านั้น คนถัดมาก็คงไม่ไหวนั่นเลยว่ามันขาดตอนในคำว่าอุภโตสงฆ์ การบวชภิกษุณีต้องอาศัยสงฆ์สองฝ่ายไม่เหมือนต้นบัญญัติต้นบัญญัตินั้นคือนางมหาประชาบดีโคตมี และต้นบัญญัติของภิกษุณีคนแรก พระองค์แรกที่เป็นภิกษุณีก็คือต้นบัญญัติอันนั้น ออกจากพระ พุทธานุญาตของพระองค์ท่านเสียเอง นั่นเหมือนกับบวชภิกแก่ภิกษุที่ครั้งพุทธกาลนั่นแหละ เอหิภิกขุปสัมปทา เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดนั่นเนี่ย แค่นั้นก็เป็นพระขึ้นมาแล้ว เธอเป็นจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมวินัยของเราตถาคตกล่าวไว้ดีแล้วนะอย่างนี้ก็เป็นพระขึ้นมาอันนี้ประทาน โอวาทแก่นาง มหาประชาบดีก็คือครุธรรมจากนั้นก็กลายเป็นพระภิกษุณีขึ้นมา ถัดจากนั้นมาถึงมีการคำว่าใช้คำว่าอุภโตสงฆ์ บวชด้วยสงฆ์สองฝ่าย บวชจากคณะ สงฆ์และบวชจากคณะภิกษุณีสงฆ์แล้วมาจุบบวชจากคณะสงฆ์ เราเรียกว่าสงฆ์สองฝ่ายคือสงฆ์ฝ่ายผู้หญิงสงฆ์ฝ่ายผู้ชาย นั่นซึ่งสำเร็จผลว่าเป็นภิกษุณี ถัดมาทุกวันนี้ อันนี้พวก อุตริเฉยๆเพราะขาดก็คือขาด ดูความเป็นจริงคือทำไมพระองค์ท่านไม่ อนุญาตตั้งแต่ต้นเล่า เพราะเห็นคำว่าความอ่อนแอของคน จะทำให้ ด้อยอ่อนข้อย่อหย่อนต่อ วินัยวินัยบัญญัติที่พระองค์ท่านบัญญัติวินัยไว้จะกลายเป็นความเศร้าหมองของธรรมวินัย ก็เลยไม่ให้ไม่ให้แต่ทนรบเร้าทนเหตุผลของพระอานนท์ไม่ได้ เมตตาพวกนางเถิดพระเจ้าข้าดูสิพระบาทก็นองด้วย ฝ่าพระบาทมีแต่โลหิต หน้าพระพักตร์มีแต่น้ำตาน่าสงสารพวกพระนานางยิ่งนัก อนุญาตให้พวกพระนานางบวชเถิดพระเจ้าข้า อย่าเลยอานนท์อย่าเลยอานนท์ตัดทัดทานอยู่นั่นแหละ พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานพอประถมสังคายนากิจหนึ่งก็คือคณะสงฆ์ตำหนิพระอานนท์ก็คือขนขวายให้พวกผู้หญิงมาบวช นั่นนี่พระอานนท์ก็ยอมนะ ยอมรับ โทษยอมรับ อาบัติยอมให้คณะสงฆ์ปรับโทษเพราะแต่ละอย่างแต่ละอย่างท่านมีเหตุผลรับรองสิ่งที่ท่านทำ อย่างหนึ่งก็คือ ขนขวายพวกผู้หญิงมาบวช น่าสงสารมากก็คือพระอานนท์ เป็นพ้นจากความเป็นปุถุชนขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือเป็นพระโสดาบัน จากนั้นก็ผู้เฒ่าคนชรา เป็นสหชาติเกิดพร้อมกันมาอุปถัมภ์อุปถากกัน ไปไหนไปไหนไปกันแค่จะว่าเป็นอัจฉายะประชายะคือเหมือนเปรียบเสมือนเปรียบดุจเงาตามตัว เจอพระองค์ท่านที่ไหนก็จ้องเจอพระอานนท์ที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนเงาตามตัวพระอานนท์ผู้เป็นพุทธอนุชา ถ้าจะว่าไปแล้วว่าเป็นสหชาติคือเกิดพร้อมกัน มีอายุเท่าคำเท่าเทียมกันตามพุทธประวัติตามประวัติสาวกประวัติว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยมามาอุปถัมภ์อุปถากกันด้วยความ ไม่ได้เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้บังเอิญ เมื่อครั้งเมื่อครั้งต้นๆครั้งแรกๆก็มีอุปถัมภ์อุปถาก องค์นั้นบ้างองค์นี้บ้าง เออพอที่จะยินดีก็ไปไม่ยินดีก็วางบาตรไว้จะข้าพระองค์จะไปทางนี้พระองค์จะไปทางนั้นหรือข้าพระองค์จะไปทางนี้ วางบาตรแล้วไปเฉยเลย นั่นแหละเห็นความ ลำบากของพระองค์ท่านพระคณะสงฆ์ตั้งแต่พระสารีบุตรจึงประชุมสงฆ์ ประชุมสงฆ์ขึ้นมาต่อไปนี้ไม่ได้นะพระองค์ท่านเป็นผู้ผู้มีคุณูปการเป็น คนทุกผู้มีอายุนะอย่าปล่อยให้คนนั้นทำบ้างคนนี้ไม่ทำบ้างไม่ได้นะต่อไปจะต้องมีอุปถากประจำพระสารีบุตรก็เลยเสนอตัวขึ้นมาเป็นอุปถาก พระองค์ท่านก็ทัดทานไว้องค์นั้นก็ขอองค์นี้ก็ขอพระพระองค์ท่านรู้แน่แก่ในพระทัยว่าสิ่งที่ จะทำไปต่อไปนี้สิ่งที่จะ สมบัติชนิดเป็นสมบัติของอานนท์เพราะพระอานนท์ปรารถนามาอย่างนั้น ปรารถนามาเพื่ออุปถากพระองค์ท่าน นั่นแหละยอดแห่งการอุปถากในศาสนกาลนี้ก็คือพระอานนท์ ไม่มีใครหรอกอานนท์มีครั้งสุดท้ายที่พระองค์ท่านปลอบพระอานนท์ ปลอบพระอานนท์วาระสุดท้ายที่พระองค์ท่านจะทำการปรินิพพาน สิ่งที่พระองค์ท่านตรัสกับพระอานนท์กับท่านว่า ไม่มีใครจะทำได้ยิ่งกว่าเธอเธอทำถึงที่สุดแล้วล่ะอานนท์ไม่ต้อง อนาทรร้อนใจในภายหลังไม่มีใครทำได้ยิ่งกว่าเธอคืออุปถาก ยอดแห่งอุปถากก็คือพระอานนท์ท่านถึงว่าเอตทัคคะได้หลายแขนงก็คือพระอานนท์นั่นแหละ น่าสลดสังเวชน่าสงสารมากก็คือพระอานนท์ แม้แต่สุดท้าย หลังจากปรินิพพานไปแล้วเจ็ดวัน ก็ยังโดนกดดันจากคณะสงฆ์สิก็คือการปฐมสังคายนา การสังคายนาก็คือการรวบรวมคำสอน ให้เป็นหมวดหมู่หรือว่าเป็นตะกร้าตะกร้าหรือปิฎกะหรือปิฎกหรือตะกร้าคือเป็นหมวดเป็นหมู่ให้รวมเป็นหมวดเป็นหมู่ในวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก ปิฎกแต่ละปิฎกแต่ละหมวดแต่ละหมู่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือ บุคลากรที่สำคัญ คนหนึ่งก็คือพระอานนท์แต่ด้วยคุณสมบัติที่กำหนดขึ้น ตอนขณะนั้น โดยมหากัสสปะเป็นคนกำหนด คุณสมบัติก็ต้องเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ห้าร้อยเข้าไปสู่ถ้ำสัตบัญกูหาที่พวกเราท่านไปทั้งหลายผ่านมาเมื่อวานนี้ ถ้ำสัตบัญกูหาจุ พระอรหันต์ห้าร้อยองค์ บุคลากรที่เข้าไปใน การตัดปฐมสังคายนาต้องพระห้าร้อยองค์ พระห้าร้อยองค์เหล่านั้นต้องเป็นพระอรหันต์ นั่นเห็นว่าคุณสมบัติคือพระอรหันต์แต่พระอานนท์ก็โดนกดดันต้องขาดเสียไปได้องค์หนึ่งก็คือพระอานนท์แต่พระอานนท์คุณสมบัติยังไม่ถึง นั้นว่าท่านว่าตอนนั้นถึงว่าโดนกดดันจากคณะสงฆ์ ให้เร่งพัฒนาทำ คุณภาพของเจ้าของ คือเร่งทำวิทยานิพนธ์ให้ได้ อรหัตภูมิ นั่นแหละน่าสงสารท่านกดดันโดนกดดันจากคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นถึงเห็นได้ชัดว่าพระธรรม เป็นของประเสริฐพระพุทธเจ้าประเสริฐไม่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่มีเห็นแก่หน้าอินพรหมยมยักษ์ไม่เห็นไอ้แก่ใคร ถ้าจะมีอคติพระอานนท์น่าจะได้รับอคติ เพราะอานนท์ไม่มี เวลาเวลาที่จะปฏิบัติธรรม ไม่มีเวลาเพราะมีแต่อุปถัมภ์อุปถากไม่ต้องกังวลอานนท์ เราจะมอบธรรมพิเศษพิเศษให้ไว้แก่เธอโดยเฉพาะเธอคนเดียวคือธรรมประเภทง่ายๆ เธอไม่ต้องขวนขวายมากเธอทำธุระของเธอเถอะพอเราผ่านไปเธอหมดธุระแล้วเราจะมอบธรรมะง่ายๆธรรมะบทง่ายๆให้แก่เธอมีไหมล่ะไม่มีสัก ตำราเล่มไหนไม่เคยกล่าวถึงกล่าวถึงแต่ความสัตย์ความจริงของความจริงก็คืออริยสัจธรรม ใครเห็นเหล่านั้นถึงจะผ่านวิ โลกสมมุติไปได้พระอานนท์เหมือนกันไม่ได้มีธรรมวิเศษไม่ได้มีธรรมง่ายๆให้สำหรับพระอานนท์น่าจะเห็นได้ชัดว่าธรรมะเป็นของเสมอต้นเสมอปลายธรรมทุกคนจะต้องได้รับ ผ่านวิกฤตเหมือนกันผ่าน ทำวิทยานิพนธ์ข้อเดียวกันบทเดียวกันเหมือนเหมือนกันหมด นั่นแหละว่าเป็นความเป็นกลางความเป็นเลิศของพระธรรม พระอานนท์ก็เหมือนกันไม่ได้มีอภิสิทธิ์ปะนั้นท่านก็เอาตัวรอดได้ในภายในคืนนั้น นั่นแหละว่าคือได้เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติแล้วก็ขาดไม่ได้คือพระอานนท์ เข้าไปทำปฐมสังคายนา โดยมีอุปถัมภ์อุปถาก็คือ พระราชา อชาตศัตรูเป็นพระราชาอุปถัมภ์อุปถาก ไทยโทษที่จะของทำโทษ โทษหนักก็คืออนันตริยกรรมแต่ท่านก็ได้บรรเทาโทษจากการทำความดี เนี่ยลักษณะที่ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างพวกเราเดินมาตามร่องรอยของเหตุการณ์ เมื่อผ่านมา สองพัน กว่าปี เป็นที่น่าภาคภูมิใจในชีวิตของเจ้าของ ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งได้มา มีโอกาส ได้มาน้อมกายเอากายของตนมาเป็นเครื่อง รองรับในการประพฤติปฏิบัติ เอาความ เป็นชีวิตของเรานั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเข้าและออกอยู่นี้นั่นเรียกว่ามีชีวิต จิตใจยังถือครองร่างอยู่อาศัยร่างที่มีจิตครองร่างของจิตทั้งใจทั้งประกอบทั้งกายทั้งจิตประกอบด้วยศรัทธาประกอบด้วยวิริยะอุตสาหะภาคเพียร มาเพียรมา ทำสักการะตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตามกำลังตามความสามารถตามกำลังตาม กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญาพอที่จะน้อมนำเอากายวาจาใจของเจ้าของ มาเป็นเครื่องสักการะบูชา เป็นดังภาชนะรองรับเอาซึ่งความจริงที่เราปรารถนาก็คือธรรม โดยเฉพาะสัมมาปฏิบัติได้เท่าไรก็เป็นสมบัติของเราได้เท่าไรก็เป็นสมบัติเราสิ่งที่ไม่ได้ก็มีอยู่ตามความเป็นจริงขวนขวายได้เท่าไรก็เป็นสมบัติของเราสมบัติชิ้นนี้เป็นธรรมสมบัติไม่เหมือนสมบัติโภคียทรัพย์ ทรัพย์ข้างนอกเราต้องได้สงวนรักษา ต้องได้ดูแลรักษารักษาได้ก็อยู่กับตัวรักษาไม่ได้ก็พลัดหลุดไปหลุดมือไปก็เป็นของคนอื่น ไม่เหมือน ทรัพย์ประเภทหนึ่งก็คืออริยทรัพย์ อริยทรัพย์เริ่มตั้งแต่ศรัทธา ศรัทธาวิริยะสาหภาคเพียรศีลสมาธิปัญญาเป็นทรัพย์ภายใน ได้แก่จิตแก่ใจที่กระทำถึงจิตถึงใจได้ที่จิตที่ใจ คุ้มครองรักษาจิตใจ นอกจากไม่ได้รักษาและ สิ่งเหล่านั้นก็คือธรรมสมบัติมารักษามาดูแลรักษาจิตใจของเรา ต่างจากทรัพย์ภายนอกทรัพย์สมบัติข้างนอกเราต้องได้รักษานะ แต่จริงอยู่เป็นสมบัติเป็นทรัพย์น้อมนำมาซึ่งการแลกเปลี่ยนซื้อหาสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้าง นั่นก็เป็นทรัพย์ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เลิศเหมือนอริยทรัพย์ นั่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเวลานี้ก็คืออริยทรัพย์เริ่มตั้งแต่ศรัทธาเริ่มใส่ศรัทธาในคุณงามความดีเอากายของเจ้าของวาจาของเจ้าของจิตใจของเจ้าของมาบูชาพระธรรม